สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการส่งกะทำงานนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก่อนที่ จะทำการส่งกะทำงานต้องทำการตรวจนับสต็อกสินค้านะครับว่า สินค้าคงเหลือในร้าน ยอดคงเหลือนี่ตรงกับจำนวนที่คงเหลือจริงหรือเปล่านะครับหลังจากเราตรวจนับสต็อกสินค้าเสร็จ ก็มาที่หน้าทำการส่งกะ ให้กรอกข้อมูล เงินทอนนะครับเงินทอนนี่จะเป็นไม่ใช่เงินจะเป็นเงินทอนที่ อยู่ในกะที่เก็บไว้ในกะณกะนั้นนะครับไม่ใช่เป็นการ ยกเงินทอนมาจากกะที่แล้วนะครับ ตัวนี้จะ ไม่คีย์ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เงินตรวจนับถ้าเราคีย์ไป900 บาทจะเห็นว่าเงินเกิน เงินในกะเกิน34 บาท แต่ถ้าเราใส่ไป800เงินในกะจะขาด66 บาท ก็ใส่ไป880แล้วกันนะครับ ก็ทำการบันทึก พอบันทึกเสร็จ ก็พิมพ์รายงานออกมา นี่นะครับ พิมพ์ออกมาเป็นไฟล์ PDF ก็ได้นะครับเลือก กะที่25เก็บไฟล์ไว้ นะครับจะเห็นข้อมูล การเข้ากะของพนักงานนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 11 ตอนเที่ยงคืน 50 จนถึงวันที่ 12 นะครับเข้ากะไป 23 ชั่วโมงกว่า เห็นว่ายอดขายคูปองขายสินค้าก็จะสรุปมาให้หมดเลยนะครับเห็นค่าใช้จ่ายส่วนกลาง ก็จะแสดงรายละเอียดนะครับยอด top up ที่เราคีย์ข้อมูลลงไป 5 รายการนะครับยอดเงินเท่านี้ ค่าเช่าอาคาร วัสดุสิ้นเปลืองเบิกเงินล่วงหน้านะครับ มีการปรับปรุงยอด adjust สินค้าจะเห็นว่า ตัว5 บาทไอ้5เนี่ย แสดงว่าพนักงาน มีการปรับปรุงยอดสินค้าซึ่งทำให้เกิด ผลต่างของสินค้าซึ่งตัวเลข100 บาทเนี่ยจะไม่มีผลกับทางบัญชีนะครับแต่ว่าจะแสดงให้เจ้าของร้านรู้ว่ามันมีการปรับปรุงยอด เกิดจากความผิดพลาดอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะเกิดความบกพร่องของพนักงานตัวพนักงานเองนะครับแล้วก็สินค้าคงคลัง ความเคลื่อนไหวของจำนวนสินค้าพวกนี้นะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ หลังจาก ออกกะเรียบร้อยส่งกะเรียบร้อยแล้วนะครับ